ตอนนี้ไปดูประเด็นที่เป็นฆาตกรรมสะเทือนขวัญฆ่าสองสาวหมกในป่านะครับที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ล่าสุดตอนนี้ก็มีเบาะแสเพิ่มเติมครับความคืบหน้าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพบศพสองสาวถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมและทิ้งในป่าละเมาะระหว่างหมู่บ้านกุดหว้าหนองห้างตำบลหนองห้างอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อวานนี้ครับแพทย์ชันสูตรยังไม่สามารถระบุสาเหตุของการเสียชีวิตได้ต้องนำศพมาผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชขอนแก่นก่อนแต่ในที่เกิดเหตุครับก็พบหลักฐานที่เป็นประโยชน์ทั้งซิมโทรศัพท์มือถือเงินสดด้วยทางพันตำรวจเอกธินรัตน์เพชรพันศรีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์กับเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลกันนะครับแล้วก็ประชุมวางแนวทางในการสืบสวนโดยเฉพาะหลักฐานที่เกิดเหตุพยายามติดต่อกลับไปที่ประเทศลาวปรากฏว่าก็มีคนอ้างตัวเป็นญาติของทั้งสองคนแล้วก็จะเดินทางมาในประเทศไทยเพื่อพิสูจน์ว่าสองคนที่ถูกฆ่าตายเป็นญาติตัวเองหรือไม่ ประเด็นที่ตั้งเอาไว้ก็เป็นประเด็นชู้สาวหรือประเด็นหักหลังธุรกิจผิดกฎหมายครับท้ายที่สุดเดี๋ยวต้องให้ญาติเข้ามาดูก่อนนะครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุแล้วก็พยายามที่จะหาหลักฐานละเอียดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถ้าญาติจะเข้ามาจริงก็จะต้องแจ้งความจำนงไปที่กงสุลลาวเพื่อมาให้ช่วยตรวจสอบและก็ยืนยันศพ ทางตำรวจบอกว่าตั้งชุดสืบสวนเฉพาะกิจเข้ามาคลี่คลายคดีนี้เชื่อว่าโทรศัพท์มือถือที่ถูกทิ้งไว้ใกล้ศพจะเชื่อมโยงไปที่กลุ่มคนร้ายได้นะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสะเทือนขวัญในพื้นที่กาฬสินธุ์เพราะว่าถูกฆ่าโหดเหี้ยมในป่านะฮะ